ด่วนพิเศษทักษิณ38นะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าจอดนะครับ ชุมทางหาดใหญ่ครับ เข้าตามเวลาเลยนะครับ เอาสตอม 4144 นะครับทำขบวนมานะครับ โห
ส่วน
<laughs> มีคนอยู่แค่ตู้เดียวนะครับ
ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่บางใหญ่
ไปขอตัวขึ้นรถก่อนนะครับ
แห่งนี้แล้วโดยหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางแก้วเป็นสถานีต่อไปค่ะขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงหรือใช้บริเวณบันไดที่โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อน พลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ค่ะ ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงราชบุรีก็พรุ่งนี้เช้านะครับ ถ้าตามเวลาก็ประมาณ9 โมงกว่านะครับ แต่ก็ คงจะไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปถึงช่วง ประจวบก็น่าจะเสียเวลานะครับ จอดอยู่30 นาทีนะครับออกตามเวลานะครับ 18:15 น.นะครับ ไปครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ชุมทางหาดใหญ่ เดี๋ยวมีโอกาสต้องมาอีกแน่นอนครับ อัลสตอม 4414นะครับจอดอยู่ตรงนี้ครับ ก็ตู้นี้ไม่มีคนเลยนะครับจริงๆผมได้ตั๋วตู้ ถัดไปข้างหลังนะครับ โอ้คนเต็มเลยครับ ก็เลยมานั่งตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเจ้าของที่มาก็ต้อง ลุกหนีให้เขานะครับ